สวัสดีเจ้ากู้คน สวัสดีตอนเช้าวันจันทร์นะเจ้า นี่เจ้า ฝนตกตึงคืนเลยเจ้า เจ๊ามาก็บ่มีวี่แววว่าจะหยุดเลยนะเจ้า มืดตื๊ดตื้อเลยนะเจ้า นอนฟังเสียงฝนตึงคืนเลยนะเจ้า ตกสม่ำเสมอ เจ๊าเจ๊าอี้ก็ปากู้คนมาฟังเสียงฝนก่อนนะเจ้า ดูลอเจ้า มืดตื้อๆ เลยเจ้า ปอบ่หันดอยหยังเลยเจ้า มืดหมดเลยเจ้า ดูนะ ดอยหายไปไหนบ่ฮู้แล้วนะเจ้า เช้าวันจันทร์ วันทำงาน ฝนก็ตก จะไปเยียะก๋านก็ยากนะเจ้า ดูๆ บ่มีวี่บ่มีแววว่าจะหยุดเลยเจ้า วันนี้ถ้าจะตกวันค่ำมันมาเจ้า ดอยตี้เกยหันก็บ่หันเลยเจ้า มืดไปหมดเลยเจ้า เจ้า เจ๊านี้ก็ปากู้คนมาฟังเสียงฝนตะอี้ก่อนนะเจ้า สวัสดีเจ้า